สวัสดีครับผมผมเจมส์เกินร้อยนะครับอ่ะวันนี้นะ จะมาอยู่กัน ที่อู่กล่องอีสานมอเตอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พบกับผมเจมส์เกินร้อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่กับรถรุ่นนะครับ DC เจ็ดสิบ จี นะครับปีหกสิบนะครับ แล้วก็ขยายปากเก้าห้านะครับ ขยายปากเก้าห้านะครับตู้สูตรตะแกรงซิ่งตู้ซิ่งฟ้ากลางร่องนะครับ อันนี้ใส่เป็นปากเลดคอเลดไปให้เลยนะครับ นี่นะ เอาคลิปคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไล่เบิงอุปกรณ์ที่เขาเปลี่ยนออกนะครับอุปกรณ์ที่ เขาเช็คนะครับแล้วก็ สตาร์ทเครื่องให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะโอเคครับผม อ่านหนึ่งนะครับ สำหรับรถเกี่ยวคูโบต้า DC เจ็ดสิบ จี ปีหกสิบขยายปลาเก้าห้านะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละจุดกันเลยนะครับ ฝาครอบนะครับนี่นะมีให้ทุกคันนะครับนี่นะ มีให้ทุกคันนะครับ ฝาครอบใหม่เบิกศูนย์นะครับ แล้วก็ไล่พวกสกรูใหม่นะครับ เฟืองสเตอร์ใหม่นะครับ นี่นะครับ ลูกปืนใหม่ ทั้งชุดนะครับ โซเซอร์นะครับแล้วก็พวก คันชงคันชักนะครับนี่นะ ใบตัดนะครับใส่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ เป็นพวกอ่าออเกอร์เกลียวดันนะครับ เกลียวดันลูกเลดนะครับ แล้วก็เป็นปากเลดนะครับคอเลดนะครับ นิ้วสปริงโครเมียมนะครับ บูท บูทนะครับบูททั้งหลายนะครับบูทหมุนนะครับแล้วก็บูท อ่าล้าวนิ้วนะครับ อายุคอนะครับก็จะเป็น โซ่ลำเลียงใหม่นะครับนี่นะ โซ่ลำเลียงอยู่คอใหม่นะครับ ไล่สายไฟนะครับ ไล่สายไฟใหม่นะครับ แล้วก็ ระบบไฟต่างๆนะครับ พัดลมดูดไคนะครับ ให้ไม่เรียบร้อยนะครับ อ่าเมืองเกียร์ครับ น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ใหม่ นี่นะ เฟืองเกียร์พานะครับเรียบร้อยนะเปลี่ยนอ่า ผ้าเบรกออกนะครับแล้วก็จะเป็นพวกอ่า ซีลโอลิงนะครับแล้วก็เป็นเฟืองเลี้ยว นะครับเฟืองเลี้ยวนะ ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เป็นพวกอ่าโอเอ่อซีล คอยกนะครับ ซีลยกคอนะครับกระบอกยกคอนี่นะครับ แล้วก็สิเป็นอ่าลูกปืนลูกลอกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ สเตอร์ใหม่นะครับ ลูกปืนใหม่นะครับ ซีลสเตอร์ใหม่นะครับ ลูกปืนใหม่นะครับทั้งชุดเลยนะครับ สกีนะครับสกีไม่เต็มเต็มนะครับ สกีล้อน้ำนะครับล้อน้ำใหม่แท็กยางฟังใส่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่ามันฉีกออกไปนะครับ นี่นะ ฝาครอบมีให้ครบเลยนะครับ ฝาครอบนี่มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก อ่า สายพานนะครับสายพานตู้นะครับนี่นะ สายพานตู้ตัวนี้ไม่นะครับ สายพานตัวเดินนะครับไม่นะครับ สายพานตู้ ซี หกเก้าหกนะครับ แล้วก็สายพาน สกรูนะครับตัวกลางเบอร์ร้อย อ่าร้อยร้อยสี่นะครับ ฝาครอบนี่เบิกศูนย์นะครับนี่นะ เบิกเขียว แล้วก็สายพาน บี หกหก ใหม่นะครับนี่นะ สติกเกอร์ชุดสติกเกอร์รอบคันนะครับแล้วก็ทุกจุดด้วยนะครับ เปลี่ยนออกใหม่นะครับ แล้วก็ลูกปืน ลูกปืนพัดลมนะครับใหม่ทั้งสองข้างลูกปืนข้อใหม่ทั้งสองข้างนะครับ ปืนคอใหม่ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็สิเป็น ลูกปืนตู้นวดนะครับนี่นะ ที่อยู่ข้างในตู้นะครับ นี่นะครับ ปืนตู้นวดใหม่นะครับล้าวตู้นวดใหม่นะครับ แล้วก็เก็บงานด้าน ฝาตู้นะครับ ข้างบนนะครับ ข้อทางเข่าใหม่นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ตะแกรงนะครับซีลตะแกรงนะครับเปลี่ยนออกให้ใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นพวกตะแกรงซิ่งนะครับ สูตรทั้ง อูเองนะครับ สกรูหนึ่งสองสามนะครับสี่สี่ตัวนะครับไม่มีคมนะครับ นี่นะครับฟางกลางร่องให้นะครับ ก็ที่เป็น ราวตุ่นหนวดนะครับ เก็บเรื่องผุพังใหม่นะครับ ถังน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมนะครับนี่นะ เก็บให้ไหมเรียบร้อยนะครับ สกรูหนึ่งสอง ทั้งตัวตั้งตัวนอนนะครับเปลี่ยนออกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีคมนะครับ ถังข้าวเก็บผุนะครับ ถังข้าวเก็บผุให้นะครับแล้วก็ อ่า อ่าตู้ ก็เก็บผุให้นะครับพวกล้างสกรูทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ล่อน้ำไม้นะครับสกีไม้นะครับ ลูกปืนไม้ทั้งชุดนะครับ แล้วก็สเตอร์ไม้นะครับซีลสเตอร์นะครับอันนี้คือฝั่งขวาของตัวรถนะครับ เก็บให้ใหม่หมดนะครับ นี่นะครับล้างหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ เติมน้ำยาหล่อเย็นให้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวคันนี้ที่เป็นหม้อน้ำ มิเนียมนะครับ นี่นะ หม้อน้ำอลูมิเนียม ล้างก็คือถอดออกมาล้างออกให้มันสะอาดเลยนะครับ นี่นะ น้ำมันเครื่องใหม่นะครับคัน น้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่น้ำมันเอ่อเอ่อตัวหัวเชื้อน้ำมันเครื่องลงไปอีกนะครับ เบาะนะครับห่อใหม่นะครับ หลังคาให้ใหม่นะครับ สกรูลำเลียงดอกจอกทั้งหลายนะครับของพวกสกรูนะครับ เก็บให้ใหม่หมดนะครับ นี่สติกเกอร์ครบๆเลยนะครับ ทุกอย่าง นี่นะครับทำงานได้ปกติ คันนี้ ชั่วโมงทำงานอยู่ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ สกรู อ่าเซ็นเซอร์สกรูเซ็นเซอร์สตาร์ทนะครับ เฮ็ดให้เบิดนะครับปากเก้าห้านี่จะกว้างนิดนึงนะครับ พัดลม นี่นะครับพัดลมดูดคายนะครับ ทำงานนะ จริงๆแล้วคันนี้นะครับก็ บ่ได้ถ่ายลึกๆไว้ให้เบิ่งนะครับก็มีอยู่บางช่วงบางตอนเดี๋ยวสิตัดไปให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิไปสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับผลงานที่ออกไปนะครับ มัก ก็มาเบิ่งนะครับ บ่มักกะบ่เป็นหยังนะครับไปเบิ่งอู่อื่นไปเปรียบเทียบกันนะครับไปหาเบิ่งทุกๆหม่องนะครับ กะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันนะครับก็เป็นสิทธินะครับและ ผลประโยชน์ของลูกค้านะครับเขาก็ เสนอผลงานให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับเฮ็ดให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดนะครับ แล้วก็ ผมบ่ได้อยู่ซื่อๆนะครับก็คือแต่ละปีผมก็ต้องทำการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จุดใดที่มันบ่ดีหรือว่าจุดใดที่มีข้อ อ่าเรื่องลูกค้าสอบถามมานะครับผมก็เอากลับมาปรับปรุงนะครับแล้วก็ สร้างสรรค์ผลงานของเราต่อไปนะครับ อ่าสร้างแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะครับ ช่างแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ อ่า วิธีการสร้างผลงานแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะครับของผมสร้างผลงานออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ เฮ็ดให้ชัดเจนต่อลูกค้านะครับแล้วก็ อ่า เฮ็ดให้ลูกค้าอ่ามีทางเลือกนะครับ หลายๆทางขึ้นนะครับ เพราะว่าอ่าถ้าสิให้เฮ็ดทั้งหมดนะครับมันก็ มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับหรืออยากให้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเฮ็ดผลงานที่มันออกมาดีกว่านี้นะครับเปลี่ยนใหม่ออกหมดนะโทรมาคุยกันนะครับหลังไมค์ได้นะครับ แต่ราคารถสิบ่จะบ่อยู่ในราคาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เนียบทุกจุดนะครับแต่ว่าถ้าบ่มีงบนะ บ่ได้ตั้งงบหรือว่าเงิน บ่ได้ กำหนดนะครับ เอานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับ รถเกี่ยวข้าวหรือว่าอยากสอบถามนะครับรถเรื่องรถเกี่ยวข้าวนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ อ่าหรือนะครับไป ติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook เจมเกินร้อยนะครับ หรือไปชมผลงานได้นะครับทาง YouTube นะครับ YouTube เจมเกินร้อยนะครับ แล้วก็สิเป็นทางเพจนะครับเพจก็สิเป็นอัพเรื่องราวหรือว่าอัพสตอรี่อัพ รูปภาพอัปเดตรถเรื่อยๆนะครับก็คืออยู่ในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับ แล้วก็ ไปชั่งใจเอานะครับไป ศึกษาแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับ คิวตอนนี้นะครับ ไปถึงคิวเมษายนนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถ นะครับ สามารถเข้ามาจองได้นะครับเพราะว่าที่เป็นหกสิบนะครับหกแปดหรือเจ็ดสิบนะครับ อ่าหรือสิเป็นเก้าห้านะครับถ้าอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาหรือว่าจองไว้ได้นะครับ สั่งจองไว้ได้นะครับร้อยห้ายังบ่ทันรับนะครับร้อยห้ายังบ่ทันรับเพราะว่า ทุน ยังบ่ทันสูงนะครับ ทุนเรายังไม่สูงนะครับ สิไปจับร้อยห้ากะ อ่าเงินบ่มีนะครับ <laughs> ตรงนะครับ อ่ะ เอาโอเคครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เจมส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปใหม่นะครับ กับอ่า DC หกสิบแปด จี นะครับ เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้นะครับ ก่อนและหลังนี่ให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ